สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับพาเพื่อนๆมาดูหูฟังเกมมิ่งจากแบรนด์ Fantech Spectre ทู HG ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้เป็น USB นะครับ USB อ่าเป็นหูฟังเกมมิ่งรุ่นใหม่จากทาง Fantech นะครับ ดูหน้ากล่องก่อนนะครับ หน้ากล่องก็จะมีตัวรูปหูฟังอยู่นะครับ จะมีไมค์ยื่นออกมานะครับ แล้วก็ด้านหน้าจะมีเขียนบอกว่าเป็น อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็เป็นขนาด ห้าสิบ มิล อ่า เป็นสัญลักษณ์ภาพ มี volume แล้วก็ลดเสียงรบกวนปิดไมค์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ด้านข้าง มีสีเขียวด้วยนะครับ ด้านนี้สีน้ำเงิน อ่า เดี๋ยวเรามาดูสเปคตัวหูฟังกันนะครับ Driver Unit ห้าสิบ มิลนะครับ Speaker Sensitivity หนึ่งร้อยสิบเก้า เดซิเบล บวกลบ สาม เดซิเบล Frequency ยี่สิบถึงยี่สิบ กิโลเฮิรตซ์ Impedance สามสิบสอง โอห์ม Microphone Sensitivity ลบสี่สิบ บวกลบสอง เดซิเบล ไมค์เป็นแบบ Omnidirectional นะครับ Impedance ของไมค์ สองจุดสอง กิโลโอห์ม สายยาว สอง เมตร นะครับ อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูกันเลย อันดับแรกนะครับ แกะกล่องออกมาจะเจอกับ User Manual เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีตัว System Requirement บอกด้วย พูดง่ายๆคือเป็นสเปคหูฟังนั่นแหละนะครับ อีกแผ่นหนึ่งจะเป็น Warranty Card แล้วก็ตัวหูฟังนะครับ จะห่อพลาสติกสีขาวมานะครับ เป็นคล้ายๆ บับเบิ้ลนิดนึง เป็นลื่นๆ เป็นถุงกันกระแทกนิดนึงนะ เป็นหลายอย่างเหลือเกิน ตัวหูฟังนะครับ ด้านข้างนี่ ตรงนี้จะเป็นสะท้อน สะท้อนนิดนึง คล้ายๆกระจก ก็จะเป็นร่องของไฟ ไฟจะออกตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง L ฝั่ง left ฝั่งซ้ายจะมี volume control ด้วยนะครับ ที่หลัง หลังติ่งหูซ้ายนะครับ ด้านขวา มีด้านขวา เป็นตัว R บอกตรงนี้นะครับ ตัวฟองน้ำค่อนข้างนิ่มนะครับ ค่อนข้างนิ่ม ด้านบนยืดได้นะครับ บิดได้ บิดได้นะครับ ตัวไมค์เป็นแบบ flexible นะครับ ก็คือปรับได้ อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ สาย สอง เมตร เป็นแจ็ค USB นะครับ แจ็ค USB ตัวสายเป็นคล้ายๆตะข่ายหุ้มเนาะ ข้างบนก็มีคำว่า Fantech อยู่ด้วยนะครับ นี่ Fantech นะครับ ตรงนี้เป็น หนัง พี ยู หุ้มฟองน้ำมานิดหนึ่งนะครับ ด้านบนศีรษะ โอเค เดี๋ยวจะลองสวมใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังเสียงไมโครโฟน แล้วก็เสียง จากหูฟังกันนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็ได้สวมใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่ามันเก็บเสียง ภายนอกได้ค่อนข้างเยอะนะครับ น่าจะราวๆ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเสียงก็เงียบลงเยอะเหมือนกัน แว่นไม่หนีบนะครับ แว่นไม่หนีบ สำหรับคนใส่แว่นนะครับ ใส่แว่นได้เหมือนเดิมนะครับ รู้สึกกระชับดีนะครับ แล้วก็ฟองน้ำนิ่ม อ่านะครับ ตอนนี้ก็เสียบ เจ้า เอช ยี่สิบสี่ Spectre เสียบเข้าคอมเรียบร้อย ไฟก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะวิ่งไม่เท่ากันหรอกนะครับ มันจะของใครของมันน่ะ แล้วแต่จะแสดงสีอะไร นะครับ มันก็วนไปเรื่อย โอเคเนาะ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง อัดเสียง ไมโครโฟน แล้วก็เดี๋ยวเอาไฟล์มาให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็จะเปิดเพลงจากโน้ตบุ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็เอามาจ่อกับไมค์ ตรงนี้ให้ฟังว่ามันจะเสียง ชัด แค่ไหน ดังแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปอัดไมค์สักครู่นะฮะ ฮัลโหลทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เป็นเสียงไมโครโฟนหูฟัง Fantech Spectre ทู นะครับ ตัวไมค์ เป็นไมค์นี่เลย ผมค่อยดู ตึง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 อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ไมค์ ฮัลโหลทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จะลองร้องเพลงสักหนึ่งผลงานเพลงให้ฟังนะครับ จะบอกเธอว่ารักหมดไปถึงหัวใจ เธอได้ยินไหม หยุดมันไม่ไหวตั้งแต่แรกเจอ Oh baby อ่อนแอทุกครั้ง ก็เพียงได้เห็นแววตาของเธอ Oh baby Oh baby แค่เพียงต้องการให้เธอได้รู้ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงหูฟังกันนะครับ อ่า ตัว Fantech Spectre ทู นะครับ ผมจะเปิดเสียงจากอีกเครื่องหนึ่งที่จะเปิด เสียงให้ฟังนะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็เปิดเสียงของหูฟัง หนึ่งร้อย แล้วเอามาจ่อกับไมค์เนี่ยนะครับ เพื่อนๆก็ฟังดูเอาว่า มันเป็น เสียงยังไงนะครับ ไปฟังกันเลย อ่ะนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเสียงหูฟังอ่าเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหูฟัง Fantech Spectre ทู เอช ยี่สิบสี่ นะครับ เอช ยี่สิบสี่ หรือ เอช จี ยี่สิบสี่ เดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง อ่ะ เอช จี ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็นหูฟัง USB นะครับ เสียงไมค์เสียงหูฟังก็ค่อนข้าง โอเคนะครับเสียง เสียงหูฟังโอเคเลยแต่เสียงไมค์ผมรู้สึกว่าจะมีเสียงจิ๊ดจิ๊ดนิดนิดเวลาอัดนะครับ หรืออาจจะเป็นกับช่อง USB ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าโน้ตบุ๊กที่ใช้เปิด ใช้อัดเสียงเนี่ยเครื่องมันก็เก่าแล้วนะครับตั้งแต่ ไอ ห้า Gen สอง Gen สาม นู่นนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ